เห็นทีว่าตำแหน่ง CP Most Admired Executive ประจำสัปดาห์นี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากสโมสรฟุตบอล True Bangkok United ที่ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใคร วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จของทีมที่มีฟอร์มร้อนแรงที่สุดในประเทศไทย จากปากประธานสโมสรทีมแข้งเทพ คุณขจร เจียรวนนท์ว่าอะไรคือเคล็ดลับ และเป้าหมายสูงสุดของสโมสรกันครับ
มันเป็นการวางแผนมีวินัยแล้วก็การรวมตัวของนักเตะแต่ละ
อืมครับ
position โค้ช fitness coach goalie coach fitness physio ทีมงานทุกคนนะครับกว่าจะรวมตัวได้กันขนาดนี้นะครับไม่ง่ายเบื้องหลังเราทำกันมาหลายปีแล้วลองผิดลองถูกมาได้วันนี้นะครับปีนี้ฮะเริ่มต้นสวยอันนั้นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราภูมิใจมากนะครับพอเริ่มได้
อืม
แชมเปี้ยนคัพขึ้นมาเนี่ยก็ผมคิดว่า อันนั้นก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ spark เลยทำให้มีความมั่นใจนะฮะว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยถูกทางแล้วนะครับ
ทำไมเครือ CP ถึงตัดสินใจมาเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลครับ
คุณสุประชัยเจียรวนนท์ได้มี vision วิสัยทัศน์ว่าการกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วผมก็ได้เกียรติอย่างสูงนะฮะที่คุณสุประชัยให้ผมมาเป็นประธานสโมสรมาช่วยบริหารกีฬาเพราะผมก็เป็นคนรักกีฬาอยู่แล้วตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะเห็นว่าทีมของเราก็คือเป็นของ
อืม ครับ
CP ของ True ของเครือเราทั้งหมดเนี่ยเราเป็นตัวแทนให้เห็นว่าศักยภาพของเครือเนี่ยเป็นยังไงความเป็นมืออาชีพของเราเราก็เป็นคนไทยบริษัทไทยเป็นตัวแทนคนไทยตอนนี้เนี่ยที่ออกไปแข่งต่างประเทศ
ครับ ครับ
ในเอเชียให้เขาเห็นว่าศักยภาพของเราเนี่ยคืออะไร
สุดท้ายนี้นะครับ คุณขจรอยากฝากอะไรถึงแฟนฟุตบอลของสโมสร และเพื่อนพนักงาน CP บ้างครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าแฟนบอลเราเยอะขึ้นทุกวันแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะเราเนี่ยอยากได้ยินเสียงนะครับพอยิ่งวันยิ่งเยอะเราก็ยิ่งมีกำลังใจเยอะก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับมาให้กำลังใจเราตลอดนะครับไปก็เจอหน้ากันทักทายกันอยู่กันตลอดแล้วก็ถ่ายรูปกันสนุกสนานแล้วก็ทั้งเที่ยวกันทั้งอะไรเนี่ยผมก็ดีใจมากนะครับแล้วก็ภูมิใจก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนแล้วก็ช่วยกันส่งเสียงดังๆเพราะพวกเราเล่นอยู่ก็จริงแต่เราก็ฟังเสียงพวกคุณอยู่ตลอดนะครับต้องขอขอบคุณมากครับ
ความสำเร็จของ True Bangkok United ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานของไทยลีก ให้เป็นที่ยอมรับในระดับเอเชีย ในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League อีกด้วย เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องเอาใจช่วยตัวแทนของประเทศไทยให้ไปได้ไกลในระดับเอเชีย เหนือสิ่งอื่นใด ความสำเร็จที่มาจากความมุ่งมั่นและพยายาม ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย สอดคล้องกับค่านิยม สาม ประโยชน์ คือ สร้างประโยชน์ สร้างคุณค่าต่อประเทศชาติ ประชาชน และองค์กร เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว CP
CP Most Admired Executive of the Week.